สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็ใกล้เตี้ยงแล้วครับ ผมคงจะมาทำอาหารตี้ง่ายๆ นะครับท่านผู้ชม <laughs> ผมคงจะทำอาหารกิ๋นแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ <laughs> มีอยู่นี่นะครับ มีไข่อยู่นี่ครับท่านผู้ชม มีไข่อยู่นี่สามใบครับ นะครับ ผมคงจะไปเก็บผักเหลียงนะครับ ผักเหลียงนะครับ ไปผ่อครับว่าผักเหลียงหน้าต๋าเป๋นจาใดครับท่านผู้ชม ไปผ่อผักเหลียงนะครับ ตอนนี้จะปาท่านผู้ชมไปผ่อผักเหลียงครับ ตี้ผมจะเอาไปใส่ทอดไข่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ หน้าต๋าผักเหลียงจะเป๋นแบบนี้ครับ ต้นมันเป๋นแบบนี้ครับท่านผู้ชม สูงมากนะครับ มันเป๋นผักตี้ปลูกแถวตางภาคใต้นะครับ นี่ครับ เฮาก็เก็บยอดจะอี้นะครับ ยอดอ่อนๆ เนี่ยครับ นี่ครับ มีอยู่นี่ประมาณ 20 ต้นนะครับ ยอดอ่อนๆ เฮาเพื่อจะไปประกอบอาหาร นี่ครับ ยอดเขาแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ต้นน้อยๆ ของเขาครับ นี่ครับ นี่ก็ฮ้องออกมาจากฮากของเขาครับ เฮาจะเก็บยอดน้อยๆ ครับ เพื่อจะไปทำประกอบอาหาร แค่อี้ก็ปอแล้วครับ นี่ครับ ผักเหลียงเฮาได้มาขนาดนี้ครับ ต่อไปเฮาก็เก็บผักชะอมนะครับ บ้านภาคเหนือฮ้องผักละนะครับ นี่ครับ ผักชะอมนี่ครับ ยอดมันครับ ผักชะอม นี่ครับ ผักชะอม เก็บแถวต๋ามสวนนี่แหละครับ อ้าว เต้าอี้เฮาก็เพียงพอแล้วครับ เพียงพอแล้วครับ เส้นนี้ครับ เนี่ย วันนี้เฮาเตรียมน้ำครับท่านผู้ชม เนี่ย มีน้ำมีต้าครับ เดี๋ยวคงจะล้างครับ ล้างง่ายๆ ก็ได้ครับ จุ่มลงไปเลยครับ <laughs> ความจริงในสวนเขาบ่มีฝุ่นหรอกครับ เฮาก็ล้างเอาเป๋นพิธีก๋านได้ครับ เดี๋ยวผม ตอนนี้เฮาจะมาทอดไข่นะครับ เสร็จแล้วเฮาก็ทำน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs> ทอดไข่หื้อสุกก่อน แล้วเฮาก็เอามาจิ้มน้ำจิ้มกิ๋น ลองเอาผ่อครับ ว่าผมอยากจะได้ครับ วันนี้ผมก็เอากระทะมาแล้วครับ นี่ครับ เอามาทำอาหารกั๋นครับ ครับ นี่ครับ มี นี่ครับ <laughs> ล้างกั๋นครับ อ้าว ล้างเสร็จเรียบร้อยครับ เป่า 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 เสร็จเราก็จะมาหั่นครับ ล้างมีดก่อนครับ <laughs> อ้าว จุ่มลงไปเลยมีดครับ อ้าว เสร็จเราจะมาหั่นครับ เพื่อจะเอามาประกอบอาหาร มื้อเที่ยงนี่เราจะมาทำอาหารที่ง่ายๆ ครับท่านผู้ชม อ้าว เสร็จแล้วก็นี่ครับ มีหอมแดงครับ หอมแดงนี่ หอมแดงหัวเดียวปอครับ จุ่มน้ำเลยครับ นี่ อาหารมื้อเตี้ยงสวนนี่ก็คือทอดไข่ ประกอบด้วยน้ำจิ้มครับ อ้าว เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ ไม่ยังแล้วครับ ต่อไปเราก็ตอกไข่ในภาชนะครับ งั้นผมจะมาต่อคลิปท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าถ้าถ่ายไปทำปุ๊บคลิปจะยาวเกรงใจท่านผู้ชมครับ <laughs> เอามาผ่อกันเลยครับท่านผู้ชม การทำอาหารแบบในสวนครับ โอ้โห มันไม่สามัคคีเลยครับท่านผู้ชม ต้องทำแบบนี้ครับ มันสุดครับ นี่ครับ ถ้วยใส่ไข่ <laughs> มาทำกันเลยครับ ทำอาหารกัน นี่เป็นไข่เป็ดครับท่านผู้ชม ไข่สีขาวนี่คือไข่เป็ดครับ ไข่เป็ดเปลือกมันจะเหนียวมากครับ ใส่ไปสามใบแล้วครับ อากาศร้อนมากครับท่านผู้ชม เหงื่อผมไหลแล้วครับ นี่ผมจะเอาเผานะครับ ทำลายแล้วครับ เสร็จแล้วผมจะปรุงรสอย่างเดียวนะครับ แม็กกี้อย่างเดียวนะครับ ผมคงหาจ้อนนะครับ ได้ช้อนแล้วครับ เสร็จผมจะตีไข่ครับ ตีไข่ให้เขาแตกครับ เนี่ยครับ ภาชนะเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ได้ครับ อันนี้คือของถ้วยของหวานนะครับ ที่ผมกินตะวามาแลง <laughs> เนี่ยมันแข็งมากนะครับ โอ้โห เป็นพลาสติกที่ดูสึกจะมีคุณภาพครับ นี่ครับ ผักชะอม ต้นหอมครับ แล้วก็ผักเหลียงครับ ใส่เข้าไปครับ คน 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 เขาเข้ากันเรียบร้อย เนี่ยครับ คนแบบนี้ครับ อ้าว ต่อไปแล้วก็ใส่น้ำมันครับ เสร็จแล้วเราไปสปาร์คครับ โอ้ สำเร็จครับ สำเร็จ มันเอียงๆ ครับ การทำอาหารในสวนนะครับ เราใช้ชีวิตในสวนก็ ถ้าอยู่ในสวนในป่าก็ฝึกเอาครับท่านผู้ชม ฝึกทำคนเดียวครับท่านผู้ชม เฮ้ย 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 อย่านะเว้ย ก๋านใจ๊ชีวิตในป่าในสวนก็ฝึกทำเอาครับท่านผู้ชม เผื่อเฮาไปทำงานตี้ไหนคนเดียว เฮาจะสามารถจ้วยเหลือตั๋วเฮาได้นะครับ เนี่ยครับ พวกนี้ต้องพกติดไว้ในรถเลยครับ โอ้โห น่ากินมากครับ <laughs> ผมจะบ่ตัดคลิปนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะได้ผ่อคลิปไปยาวๆ เลยนะครับ เอาละครับ สุกแล้วครับ เดี๋ยวสักกำผมไปเอาจานธรรมชาติครับ <laughs> กะละมังธรรมชาติครับ มาผ่อผมเลยว่าผมไปเอาอะไรเอ่ยนะครับ นู้นครับ ใบตองครับ ไปแล้วครับ อ้าว นี่เราก็มาเอาจานกั๋นแล้วครับ ในพื้นที่เฮาน้อยครับ เดี๋ยวเฮาจะ นี่สุกแล้วเฮาจะโยกย้ายกั๋นไปแล้วครับ เอามาทำภาชนะก่อนครับ เอาวางไว้นี่ เสร็จแล้วนี่ก็คือ อันนี้ให้ยกไปก่อนครับ นี่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย ร้อนมาก ร้อนมาก ปล่อยให้รอมันเย็นก่อนครับ อ้าว เสร็จแล้ว เราก็ ใส่ไว้นี่ครับ มา เดี๋ยวเราก็ไป นำเอาไปล้างครับ นี่ครับ นี่ครับ ไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวเราก็ล้างทีหลังครับ อันนี้ครับ กั๋วแมลงวันมันตอมครับ เอาไว้ตรงนี้ก่อนครับ อ้าว ต่อไป เอาก็เอาไป เดี๋ยวค่อยๆ ล้างทีหลังครับ ต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มครับท่านผู้ชม ล้างครกนะครับ นี่ครับ ครกผม นี่ครับ ครกที่ผมทำ <laughs> อันนี้มันอันน้อยครับ เดี๋ยวผมจะหาไม้ไผ่เบอร์ยังไงครับ เอ้ย เป็นไม้ข้าวหลามครับ ล้างกันครับ อันนี้บ่ได้ใจ๊เราไปเลย เสร็จแล้ว เราจะหากระเทียมมาหั่นครับ เราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันครับ อันนี้กระเทียมมาครับ อันนี้มีเกลือ มีน้ำตาลครับ มีมะนาว มีพริกครับ มีพริก เราจะมาทำอาหารในป่ากันครับ ถ้าเฮามีไข่แล้ว เฮาก็สามารถที่จะเอาดัดแปลงเมนูหลายๆ อย่างครับ ไข่นะครับ ถ้าเฮามาทอดปั๊บ อ้าว มันกิ๋นทอดแล้วบ่ลำนี่นะครับ เฮาก็มาดัดแปลงแบบนี้ครับ ล้างน้ำครับ ทุกอย่างล้างน้ำนะครับท่านผู้ชม เพื่อความสะอาดครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในสวนในป่า ถ้าเกิดว่าเฮาลุต้องท้องเดินนี่ลำบากนะครับ <laughs> บ่มีใผจ้วยเฮาได้นะครับ ลุต้อง จอกๆ นี่ช็อกเลยนะครับ กระเทียมนี่ก็ต้องล้างครับ กระเทียมนี่นะครับ กระเทียมนี่ต้องล้างครับ ทุกอย่างล้างเรียบร้อยแล้วครับ เฮาก็ทำก๋านมาโขลกเขาแล้วครับ เดี๋ยวผมไปเอาอันมะนาวตี้เหลือหั้นหนึ่งโขก พอดีผมบ่ได้ทำงานแต่ครับ เมื่อสักครู่นี่ผมเอายางไปขายมาครับ ยางพาราไปขายมา แต่ถ้าว่าผมทำงานเหนื่อยๆ แล้ว ผมมันอยากกับข้าวนี่ ผมกับข้าวเยี่ยม ผมต๋ายแน่ครับ <laughs> โอ้โห อันนี้มันแห้งแล้วมันแตกครับท่านผู้ชม บ่เข้าท่าครับนี่ครับ มันแตก อ่ะ ต่อไปเฮาก็มา ตำน้ำจิ้มครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปหมดเนี่ยแหละครับ คลุกเข้าไปเลยครับ โอ้ เป๋นหยังครับ ผมกั๋วมันสะเด็นใส่แก่นต๋าครับ โอ้โห ถ้าพริกเข้าแก่นต๋านี่แย่มากครับ มันร้อนครับ หลับต๋าครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมหาอะไรมาทำน้ำจิ้มกันครับ ต่อไปใส่น้ำตาลครับ น้ำตาลใส่ลงไปเลยครับ นี่น่าจะพอแล้วครับ นี่สะอาดหมดแล้วครับท่านผู้ชม ปื๊ด แน่ น้ำตาลใส่ไปเลย เดี๋ยวเก็บเผาทิ้งครับ ตัดเกลือหน่อยครับ เพื่อความกลมกล่อม นี่เกลือขนาดนี้ครับ มะนาวครับ หั่นจุดนี้ก็ได้ครับ สะอาดละ พริกดีดในเม็ด เสร็จแล้วเราใส่ด้วย นี่ครับ แม็กกี้ครับ อ๋อครับ เรียบร้อยครับ น้ำจิ้มของเรา ขอยืมนี่ครับ มาล้างๆ นี่ออกนะครับ เพราะเขามีภาชนะใส่น้ำจิ้ม <laughs> อ้าว ต่อไป ทุกอย่างเสร็จแล้ว เราก็ยกย้ายออกไปครับ ยังไว้ล้างมือครับ ครกนี่คงใจ๊บ่ได้แล้ว เผาทิ้งแล้วครับ เพราะมันแตกครับท่านผู้ชม นี่ครับ มันแตกแล้วครับ แต่สากต้องเก็บไว้ครับ เก็บไว้ก่อนครับ ถุงพลาสติกเผื่อได้ใส่อะหยังไว้ครับ นี่ยางยืดเก็บไว้ครับ เผื่อได้ฮัดอะหยังครับ ต่อไปขั้นตอนนี้เฮาจะกิ๋นแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห น้ำจิ้มรสชาติจะแซ่บ แจ๋ว สุดยอด สุดยอดอลังการ โอ้โห น่ากิ๋นครับ ล้างครก ล้างสากครับ ล้างมีดครับ ต่อไปก็เป๋นก๋านกิ๋นแล้วครับ โอ้โห ท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอด น่ากิ๋นมากครับ ยังบ่เปิดเตื้อครับ บ่เป๋นทางก๋านเตื้อ เดี๋ยวผมหาข้าวมาก่อนครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผมได้ข้าวเหนียวมาแล้วครับ <laughs> เอาละครับ เราจะเปิดแล้วครับ กิ๋นวันนี้นะครับ โอ้โห น่ากิ๋นมากนี่ครับท่านผู้ชม ไข่น่ากิ๋นอร่อยแล้วครับ อันนี้ผมจะหื้อเจ้าตี้ก่อนครับ เจ้าตี้เจ้าฐาน น้ำจิ้มเทลงไป หื้อเจ้าตี้เจ้าฐานได้กิ๋นข้าวกิ๋นป๋ากั๋นครับ เนี่ยครับ ทางภาคเหนือก็จะมีก๋าน อันจะกิ๋นข้าวเนี่ยก็จะมีประเพณีว่า หื้อเจ้าตี้เจ้าฐานเปิ้นกิ๋นก่อนนะครับ เอาเจ้าตี้เจ้าฐานมากิ๋นข้าวกิ๋นป๋าเน่อ ขอข้าพเจ้าทำงานประสบผลสำเร็จ สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเทอญ นี่ครับ เราจะใส่ใบตองไปครับ นี่ครับ หื้อเจ้าตี้กิ๋นกั๋นครับ เอาละครับ เมื่อเจ้าตี้กิ๋นเรียบร้อยปั๊บ ก็ในเมื่อเฮาจะกิ๋นต่อแล้วครับ โอ้ แมงวันครับ แมงวัน เดี๋ยวผมขอจัดก๋านเรื่องแมลงวันกั๋นครับ เดี๋ยวผมขอทำจัดก๋านเรื่องแมลงวันครับ นี่ครับ แมลงวันต้องไล่แบบนี้ครับ ผมซื้อธูปแบบนี้มาจัดก๋านครับ เอาละครับ มาเลย แมลงวันมาเลย นี่ แน่จริงมาเลย แมลงวันมา ต้องทำแบบนี้ก่อนครับท่านผู้ชม ถ้าอยู่ป่าอยู่ดอยต้องแบบนี้ครับ ต้องทันใจครับ แล้วครับ ผมบ่ได้กิ๋นข้าวสักเตื้อแล้วครับ ก่อนกิ๋นข้าวก็ขอกิ๋นน้ำก่อนครับ เหนื่อย แค่ทำกับข้าวก็เหนื่อยแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะ มาผ่อกั๋นครับว่ารสชาติมันเป๋นจะได โอ้ ข้าวนี่มันนักไปนะครับ บ่เป๋นหยัง เหลือบ่เป๋นหยังครับ อ้าว เอาน้ำจิ้มใส่ไปเลยครับ นี่ครับ น้ำจิ้มใส่แบบนี้ครับ ละเลงแบบนี้ไปเลยครับ พอลบ รสชาติเขาจะเป๋นจะไดครับ <laughs> โอ้โห น่ากิ๋นมากครับ โอ้ย มาครับ ทอดไข่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้โห สุดยอด สุดยอด รสชาติหาไหนบ่ได้แล้วครับ อื้อหือ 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 เยี่ยม โอ้โห เยี่ยมยอด เรามีแป้งครับวันนี้ครับ เรามีโปรตีนไข่ครับ <laughs> สุดยอดครับ อร่อย คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลก์ครับ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามผมตวยเน่อครับ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋จะได้มีคลิปใหม่ๆ ครับ สำหรับก๋านใจ๊ชีวิตในสวนในป่านะครับท่านผู้ชม สักกำผมจะกิ๋นหื้ออิ่มนะครับ แต่ผมคงลาท่านผู้ชมไปก่อน <laughs> เกรงใจ๋ท่านผู้ชมครับ ใจ๊เวลาเมิน